สวัสดีครับ พบกับผมมงคลกะรัตตนุทะในรายการ Doctorfish Stories ครับ episode นี้ครับ อยากจะมาชวนคุยครับในหัวข้อ ห้า คุณสมบัติที่ดีของสุดยอดผู้นำ นะฮะ การจะเป็นผู้นำที่ดีได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าแค่มีตำแหน่งอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าเราต้องรู้ครับว่า ในเรื่องของการเป็นผู้นำเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะบริหารคนและบริหารงานครับ ให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนะฮะ วันนี้ผมมีเคล็ดลับครับ ห้า เรื่องที่ผู้นำจำเป็นต้องมีนะ ผมเน้นย้ำว่าจำเป็นต้องมีนะ ก็คือ หนึ่ง ผู้นำจำเป็นต้องมี เรื่องของเก่งรู้นะครับ สอง เก่งงาน สาม เก่งคน สี่ เก่งประสานงาน และ ห้า เก่งคิดครับ งั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันนะครับว่าในแต่ละเก่งที่ผู้นำจำเป็นต้องมีเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมเริ่มต้นจากคำว่าเก่งรู้ก่อนละกันนะครับ วันนี้สิ่งที่ผู้นำจำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือความรู้นะ ก็คือการรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ตนเองร่ำเรียนมาหรือฝึกอบรมมานะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่เราร่ำเรียนมาเนี่ยมาปรับใช้ สองครับ ต้องรู้จริงในธุรกิจขององค์กรที่เราทำงานอยู่นะ เพราะว่าเราเนี้ยผู้นำก็เปรียบเสมือน เจ้าขององค์กรแล้วกันนะฮะ ที่จะต้องคิดครับว่าจะทำอย่างไรให้องค์กรเกิดการพัฒนา จะทำอย่างไรให้องค์กรเนี่ยสามารถสู้กับคู่แข่งได้ นั้นวันนี้เราก็ต้องรู้จักวางแผนรู้จักวางกลยุทธ์ให้เป็น สามครับ วันนี้ต้องรู้และเข้าใจในเรื่องของวิสัยทัศน์ พันธกิจนะฮะ เป้าหมายขององค์กรในแต่ละปีว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไรนะ แล้วเมื่อมีการปรับเปลี่ยนสิ่งที่ผู้นำจำเป็นต้องมีก็คือการยอมรับและพร้อมที่จะปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ข้อสี่ครับ ต้องรู้จริงครับในเรื่องของวิธีการทำงานที่ตนเองรับผิดชอบนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้นำไปถ่ายทอดให้กับทีมงานในการทำงานต่อไป ต้องรู้จักคิดครับ วางแผนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจุบัน เรื่องอนาคตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เพื่อทำให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้า และสุดท้ายครับ ต้องรู้ข่าวสารบ้านเมืองนะฮะ สังคมเศรษฐกิจการเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึง ในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ ก็ต้องรู้ครับว่าตอนนี้ผู้ป่วยในเมืองไทยเราติดเชื้อเท่าไหร่นะ ผลกระทบต่อธุรกิจเรามีอะไรบ้าง เพื่อที่ได้จะมานั่งคิดต่อว่าจะวางแผนจะปรับปรุง process อย่างไรนะ นี่คือคำว่าเก่งรู้ครับ ที่พูดง่ายคือผม เชื่อว่าคนเราก่อนจะคิดอะไรได้นะ ต้องมีองค์ความรู้ก่อน เมื่อเรามีองค์ความรู้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะคิดต่อยอดได้ ต่อให้เราจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหน เราก็จะผ่านไปได้ มาดูข้อสองครับ เก่งงานครับ วันนี้สิ่งที่ผู้นำจำเป็นต้องรู้ครับในเรื่องของงานก็คือ หนึ่ง รู้เรื่องของระบบการทำงานนะ รู้เรื่องของการบริหารการทำงานว่ามันมีขั้นตอนมันมี process อะไรบ้างนะ ทำไมถึงต้องรู้ครับ เพราะถ้าเราไม่รู้เราก็สอนลูกน้องไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้เราสามารถถ่ายทอดประสบการณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกเนี่ย เราก็สามารถมาบอกลูกน้องได้นะ หน้าที่ของผู้นำถ้าอยากให้งานนั้นประสบความสำเร็จครับ ต้องหมั่นตรวจสอบ ชี้ถูกได้ชี้ผิดได้ในผลงานนั้นๆนะ อะไรถูกเนี่ยเราก็อ่ะบอกให้เขาพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยๆ อะไรที่ผิดพลาดเราก็ให้เขาปรับปรุงแก้ไข และงานของเราครับ ต่อให้เราวางแผนดีแค่ไหน โอกาสผิดพลาดก็ยังมีนะครับ เราต้องรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้นะ โดยเฉพาะปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดนะ ทั้งปัจจัยที่เราเรียกว่าควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องกลับมานั่งขบคิดครับว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร โดยที่ไม่ต้องมานั่งโทษกัน เพื่อให้งานนั้นมันยังรันและเดินหน้าไปไปต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็คือคำว่าเก่งงาน ข้อสามครับ สิ่งที่ผู้นำต้องมีคือเก่งคนนะฮะ ต้องรู้ครับว่าวันนี้คนที่เราทำงานเนี่ยมีคนไหนบ้างนะ อย่างเช่นอ่ะคนแรกเลยครับ ผมให้เรื่องของผู้บริหารครับ วันนี้เราต้องรู้ก่อนว่านายเราบอสเราเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะครับ ถ้าเรารู้เราเข้าใจบอสเรานะฮะ เราก็สามารถปรับตัวทำงานให้สามารถเดินไปตามสิ่งที่บอสเราต้องการได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะ มานั่งหงุดหงิด มานั่งโมโหกับความคิดที่มีความแตกต่างกันนะครับ สองครับ เราต้องรู้จักลูกน้องครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเลือกใช้เขาให้เหมาะกับงาน ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ เพื่อเป็นการจูงใจเขานะฮะ เพราะว่าคนเราถ้าทำงานในจุดที่เขาอยากทำเนี่ย เขาก็มีความสุขมากกว่าความทุกข์ ต้องรู้จักเพื่อนร่วมงานครับว่าเพื่อนร่วมงานเรานะ มีแผนกไหนบ้างนะ ต่างหน่วยงานเนี่ยเราต้องประสานงานกับใคร เพื่อทำให้งานนั้นนะ เดินไปข้างหน้าร่วมกันนะ ใช้คำว่าประสานงานอย่าประสานงานเราต้องทำให้ทุกคนในองค์กรครับ ยอมรับนับถือในตัวเรา ดังนั้นเราก็ต้องเป็นไง เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูด เรื่องของความคิด เรื่องของการกระทำ เราต้องทำให้ทุกคนรักและศรัทธาในตัวเรา สุดท้ายครับ ทำให้ลูกค้ารักในตัวเราครับ ใครที่ต้องติดต่อกับลูกค้าบุคคลภายนอก ก็ทำให้เขาสนใจนะฮะ แล้วก็รับฟังในความคิดของเรานะ นั้นทุกอย่างตรงนี้ผมมองคือ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ที่เราจำเป็นต้องเจอนะ นั้นวันนี้คิดเลยครับว่าถ้าเราอยากให้คนรักเรา เราก็ต้องรักคนอื่นก่อนให้เป็น ต่อมาครับคือข้อสี่ครับเก่งประสานงานครับวันนี้ผู้นำที่ดีต้องรู้จักประสานงานต้องรู้จักใช้เรื่องของวาทศิลป์ในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกนะครับต้องรู้จักนะครับช่วยแก้ปัญหาให้กับหน่วยงานอื่นๆบ้างนะโดยเฉพาะงานไหนที่มันคาบเกี่ยวกันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเราก็ต้องลงไปช่วยเขาไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาทำด้วยตัวเขาเองเราต้องคิดครับว่าเราจะคุยกันอย่างไรวางแผนอย่างไรหาทางป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายครับถ้ามันมีโครงการอะไรใหม่ๆครับเราต้องรู้จักคุยกันรู้จักรับฟังซึ่งกันและกันเพื่อทำให้โปรเจกต์เนี่ยที่องค์กรตั้งขึ้นมาเนี่ยให้มันสามารถเกิดมาเป็นรูปธรรมได้นะครับนั้นหรือบางครั้งลูกน้องนะฮะติดขัดตรงไหนเราก็ต้องช่วยประสานงานเพื่อทำให้งานนั้นมันโฟลว์ต่อไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเก่งประสานงานสุดท้ายครับก็คือเก่งคิดครับวันนี้สิ่งที่ผู้นำจำเป็นต้องมีครับนอกเหนือจากองค์ความรู้นะรับป้อนข้อมูลก็คือ input เข้ามาแล้วเข้าสู่ process คือการคิดครับดังนั้นวันนี้เรามาถึงที่โรงงานหรือที่ออฟฟิศเราต้องคิดเลยครับว่าวันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับเราจะแก้ไขอย่างไรอะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ควบคุมได้คือสิ่งที่ต้องแก้ควบคุมไม่ได้ไม่ต้องแก้ครับก็คือปล่อยวางไปแล้วกลับมามองครับสิ่งที่เราสามารถรับผิดชอบได้ค่อยๆสร้างทางเลือกในการแก้หาทางป้องกันครับอย่าให้มันผิดซ้ำซากอาจจะมีการเน้นย้ำกับทีมงานกับลูกน้องว่าจุดนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะเพราะเราอาจจะผิดพลาดไปในอดีตนะครับต่อมาครับเราต้องคิดที่จะพัฒนาลูกน้องครับถ้าลูกน้องเก่งหัวหน้าก็สบายนั้นวันนี้หน้าที่ของเราคือต้องสอนต้องบอกต้องคอยแนะนำนะต้องชี้แนะนะช่องทางให้เขาเกิดการพัฒนาตนเองขึ้นมาคิดที่จะนำเทคโนโลยีครับเข้ามาครับเพื่อทำให้งานเรามันเร็วขึ้นวันนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องสามารถตอบสนองนโยบายขององค์กรได้ด้วยความรวดเร็วเพราะลูกค้าต้องการความเร็วเร็วไม่พอต้องมีคุณภาพด้วยดังนั้นสิ่งที่ผู้นำต้องคิดครับจะตอบโจทย์สองข้อนี้อย่างไรงานต้องเร็วคือส่งมอบต้องทันเวลาและงานนั้นของเสียต้องน้อยต้องมีคุณภาพนั้นเราต้องคิดที่จะพัฒนาตลอดเวลาอาจจะหาเครื่องไม้เครื่องมือครับเพื่อทำให้งานมันเร็วขึ้นสุดท้ายครับตัวผู้นำเองก็ต้องกลับมามองตัวเองครับว่าถ้าเราจะพัฒนาลูกน้องตัวเราเนี่ยพัฒนาแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่พัฒนาครับมันก็ยากนะที่เราจะไปบอกไปสอนลูกน้องครับให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ฝากห้าเก่งนี้ไว้นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่คนที่เป็นผู้นำจำเป็นต้องมีนะเก่งรู้นะเก่งงานเก่งคนเก่งประสานงานแล้วก็เก่งคิดครับลองเอาไปปรับใช้ดูครับผมเชื่อว่าไม่ยากเลยนะฮะแล้วเราจะเป็นผู้นำเนี่ยที่ เจ้านายก็ไว้วางใจเรา ลูกน้องก็ศรัทธานะ เพื่อนร่วมงานก็ยอมรับนับถือในตัวเรานะครับ ก็กลับมาติดตามรายการ Doctorfish Story ครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ผ่านช่องทางของ YouTube นะฮะ Podbean Anchor นะฮะ หรือจะผ่านทางแฟนเพจ Doctor Fish ก็ได้ครับ ดี อาร์ จุด fish นะฮะ หรือทาง แอดไลน์ at Doctor Fish นะฮะ ก็คือ d at dr จุด fish เช่นกันเนาะ แล้วก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ